การมองโลกในแง่ดีเป็นที่ตั้ง ก่อเกิดหวังความสุขให้ทุกข์หาย อุปสรรคใดๆไม่ก้ำกลาย สิ่งชั่วร้ายกายร่างกลับทางดี มองโลกนี้ให้ดีเป็นสีสวย ฉาบไว้ด้วยความรักพร้อมศักดิ์ศรี ถ้าทุกอย่างเรามองไปในแง่ดี โลกใบนี้ก็สดใสในใจเรา กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สิบ ลักษณะนิสัยที่จะสร้างเสน่ห์จากภายในสู่ภายนอก ทำให้เป็นที่รักแก่ผู้ที่ได้พบเห็น ท่านผู้ฟังครับ คนเราแต่ละคนทั้งหญิงและชายนั้น ก็ล้วนแล้วแต่มีเสน่ห์ในตนเองด้วยกันทั้งสิ้น ก็เพราะสิ่งที่เรียกว่าเสน่ห์นั้น ก็ไม่ได้มีความจำเพาะเจาะจง เฉพาะเรื่องของรูปร่างหน้าตา ความหล่อความสวยแต่เพียงเท่านั้น แต่ก็ยังมีในเรื่องของอุปนิสัย ทัศนคติ กิริยามารยาท รวมถึงการแสดงออกต่างๆ เราก็จึงควรที่จะลองมาพิจารณาดูกันว่า มันก็จะเป็นการดีกว่าไหม ถ้าเสน่ห์นั้นมันถูกส่งออกมาจากจิตใจของเราจริงๆ วันนี้ผมก็จึงขอนำเอาวิธีของการสร้างเสน่ห์จากภายในสู่ภายนอก ก็ลองมาพิจารณากันดูครับว่า เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง จึงจะชื่อได้ว่าเป็นคนที่มีอุปนิสัยที่เมื่อใครได้พบเจอแล้วก็ต่างรักใคร่เอ็นดู ก็ลองมาพิจารณากันดูครับ และนี่ก็คือสิบลักษณะนิสัยที่จะสร้างเสน่ห์จากภายในสู่ภายนอก ทำให้เป็นที่รักแก่ชนทั้งหลาย ก็มีด้วยกันสิบข้อดังต่อไปนี้ครับ ในข้อที่หนึ่งก็คือคนที่ฟังมากกว่าพูดกับทุกๆคน ก็เพราะว่าการที่เรารับฟังอีกฝ่ายนั้น ก็เป็นการแสดงออกว่า เราให้ความใส่ใจกับผู้ที่เป็นคู่สนทนามากเพียงใด ก็จึงไม่ควรที่จะพูดขัดจังหวะในขณะที่อีกฝ่ายนั้นก็ยังพูดไม่จบ และเราก็จะต้องไม่ด่วนไปชิงแสดงความคิดเห็น หากว่าเขานั้นก็ไม่ได้ร้องขอ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับอีกฝ่ายมากขึ้น รวมถึงทำให้อีกฝ่ายนั้นก็เกิดความรู้สึกเหนื่อยหน่ายเรา และก็ไม่อยากที่จะคุยด้วยในที่สุดครับ ในทางตรงกันข้ามนี้ การที่เราได้ทำการแสดงออกก็อย่างเช่นการสบตา การพยักหน้ารับคำ หรือก็อาจจะเป็นการตอบรับเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังคุยอยู่ และไม่ว่าอีกฝ่ายนั้นเขาจะเป็นใครก็ตาม การที่เราได้แสดงออกว่าเราใส่ใจเขาเช่นนี้ ก็จะทำให้เขาเปิดใจคุยกับเรา และก็จะมีความรู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับเราด้วยครับ ข้อที่สอง สร้างนิสัยให้ตนเป็นผู้ที่มีรอยยิ้มที่มีความจริงใจอยู่เสมอ และที่จะต้องเน้นว่าจะต้องจริงใจนั้น ก็เพราะว่าการยิ้มออกจากใจ เราก็จะสามารถสังเกตได้ว่ามันก็จะยิ้มออกมาทั้งดวงตาและริมฝีปาก ไม่ใช่แค่การยิ้มเพียงแค่มุมปาก ซึ่งมันก็ดูเหมือนทำไปตามมารยาทเท่านั้น กับการที่เราได้ยิ้มอย่างจริงใจนี้ มันก็จะทำให้อีกฝ่ายนั้นสามารถที่จะสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตร และก็จะเกิดความรู้สึกถูกชะตากับเราตั้งแต่แรกเห็นครับ ที่สำคัญมันก็ยังช่วยให้สมองของเราได้หลั่งสารแห่งความสุขออกมา ซึ่งจะทำให้เรามองชีวิตในแง่บวกได้ด้วยเช่นกันครับ ข้อที่สามก็คือการหมั่นดูแลตนเองอยู่เสมอตามสมควร ก็คือเราก็จะได้ทำการปล่อยปละละเลยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การรักษาบุคลิกภาพของตนเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญตามความเหมาะสมตามความสมควร ก็เพราะว่าการปล่อยปละละเลยตนเองมากจนเกินไปนั้น มันก็จะเป็นการค่อยๆบั่นทอนความมั่นใจในตนเองลงไปเรื่อยๆ และก็จะนำมาซึ่งสิ่งที่จะทำให้เกิดการเปรียบเทียบ ว่าตนเองนั้นด้อยค่าเมื่อเห็นคนอื่นดีกว่า ก็ต้องมาเริ่มต้นดูแลตนเองครับ ก็อาจจะเป็นการหาเวลาออกกำลังกายบ้าง ถ้าเป็นท่านสุภาพสตรีก็อาจจะลองตกแต่งหน้าบ้าง ทั้งการหาเลือกซื้อเสื้อผ้าที่มีความเหมาะสมกับบุคลิกของตนเอง ใส่อะไรที่มีความสดใสขึ้นสักหน่อย มันก็จะช่วยทำให้เรานั้นมีความรู้สึกสดชื่นยิ่งขึ้น เกิดความมั่นใจในตนเอง และก็จะมีพลังทำอะไรดีๆอีกเยอะแยะมากมายครับ ก็ขอให้มันดูแลตนเองตามสมควร ก็อาจจะไม่ต้องมาก ขอแค่พอดูได้ก็เพียงพอแล้วครับ ข้อที่สี่ ฝึกให้ตนไม่เป็นคนที่คิดถึงแต่เรื่องของตนเอง ก็อย่างเช่นในตอนที่เราอยู่กับคนอื่น ในยุคดิจิตอลแบบนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ แต่เราก็จะต้องไม่ก้มหน้าก้มตากับอุปกรณ์สื่อสารต่างๆเหล่านี้มากจนเกินไปนะครับ เพราะยิ่งเราทำตัวตัดจากโลกภายนอกในปัจจุบันขณะมากเท่าไหร่ ส่วนลึกภายในจิตใจของเราก็จะยิ่งมีความโดดเดี่ยวมากขึ้นเท่านั้นครับ ก็ขอให้เราได้ลองเงยหน้าขึ้นมาทำในสิ่งที่ชอบและมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเราสามารถจะทำได้เช่นนี้ชีวิตของเรานั้นก็จะมีความหมายขึ้นอีกเยอะ หรือถึงแม้ว่าเราจะอยู่เพียงคนเดียว ก็ลองลงมือปลูกต้นไม้สักต้น มันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกอิ่มใจมากกว่าการสไลด์หน้าจออย่างไร้จุดหมายอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ห้า ฝึกตนให้เป็นผู้ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ในบางครั้งนั้นการที่เราได้ให้เพราะคิดจะให้ มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีอย่างไม่น่าเชื่อ ก็เพราะว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะมามัวคิดเสียเวลาว่าเขาจะตอบแทนเราแบบไหน หรือว่าเขาจะตอบแทนเราคุ้มหรือไม่คุ้มอย่างไร ซึ่งการให้โดยหวังผลนี้มันก็จะพรานทำให้เราคิดแต่ว่าตัวของเราเองไม่มีคุณค่ามากพอเขาก็จึงไม่เห็นถึงคุณงามความดี ทว่าในทางตรงกันข้ามแล้ว การที่เราได้ให้อะไรสักอย่างจากใจจริงๆเพราะอยากที่จะให้จริงๆ นั่นแหละครับมันก็มีค่าที่สุดแล้ว ก็หากว่าเราได้ทำแล้วมันก็ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่ทำให้เราลำบากไม่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น ก็ขอให้ได้ทำต่อไปเถอะครับ ก็ขอเพียงแค่เรามีความสบายใจที่ได้ให้มันก็เพียงพอแล้ว แล้วมันก็จะเป็นพลังที่จะดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆที่จะเข้ามาหาตัวเราอย่างมากมายอย่างแทบไม่น่าเชื่อครับ ข้อที่หกเป็นผู้ที่รู้จักวางเป้าหมาย และการที่เราเป็นผู้ที่มีเป้าหมายในชีวิต มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เราก็อาจจะลองตั้งเป้าเล็กๆก่อน ก็อย่างเช่นว่าเราจะลงแข่งมินิมาราธอนให้ได้ จะแบกเป้เที่ยวคนเดียวสักครั้งในชีวิตให้ได้ ทำงานจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้กับสังคม หรือก็อาจจะมีธุรกิจเล็กๆหลังเลิกงานไว้ทำในสิ่งที่เราชอบ เมื่อเรามีเป้าหมายที่มีความชัดเจนสักอย่างหนึ่งและได้ลงมือทำ นอกจากว่าเราจะรู้สึกดีแล้วนั้นคนรอบข้างก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเช่นกันครับ ข้อที่เจ็ดการหัดชื่นชมคนอื่นอย่างเท่าเทียม เมื่อพูดถึงเรื่องของการชื่นชมยกย่องนี้ ก็ย่อมเป็นเรื่องที่ใครๆก็ต่างชอบกันทั้งนั้นแหละครับ และการที่เราได้หัดชื่นชมยกย่องคนอื่นในสิ่งที่เป็นความสามารถของเขาจริงๆ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นได้มองเห็นถึงความใจกว้างของเราและก็จะทำให้เขามีความรู้สึกดีกับเรา และผลลัพธ์ที่มาจากคำชมเหล่านั้น ก็จะย้อนกลับมาหาเราด้วยเช่นกัน โดยที่ตัวของเราไม่จำเป็นจะต้องร้องขอจากใครๆเลยครับ ข้อที่แปดการรู้จักแบ่งเวลาชีวิต ก็ลองคิดดูครับว่าหากว่าเรามัวแต่ทำงานงกๆหน้านิ่วคิ้วขมวดแทบตลอดเวลาแล้วใครกันล่ะที่จะกล้าเข้าใกล้ แถมพอถ้าในวันหนึ่งที่เราเกิดทำงานไม่ได้หรือเกิดความไม่มั่นคงในหน้าที่การงานขึ้นมา มันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่ว่าเราก็ไม่เหลืออะไรเลย ดังนั้นแล้วสิ่งที่มีความสำคัญจริงๆก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับคนในครอบครัว กับคนที่รักเราและคนที่เรารัก ผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันและก็มีกิจกรรมในวันว่างบ้าง มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกที่ว่าในทุกๆวันนั้นก็เป็นวันที่มีค่าเสมอครับ ข้อที่เก้าคิดถึงแต่เรื่องที่มันดีๆในทุกๆเช้าและเวลาก่อนนอน ก็นับแต่ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ กับการที่เราเป็นผู้ที่มองโลกในแง่บวก การที่เราจดจำประสบการณ์ที่ดีๆที่มันได้ผ่านมาในแต่ละวัน ก็อย่างเช่นว่าอารมณ์ที่มันสนุกสนานสิ่งที่มันรู้สึกดี ความรักและมิตรภาพต่างๆซึ่งการที่เราได้คิดแต่เรื่องที่ดีๆเหล่านี้อยู่เสมอนั้น ก็จะสามารถทำให้เรารู้สึกถึงคำว่าเป็นไปได้ มากแต่คนที่มองเห็นอะไรก็ชวนแต่หดหู่อยู่เสมอ ดังนั้นก่อนนอนและทุกเช้าก็ขอให้เราได้ลองจินตนาการถึงความสุขและความสำเร็จ ที่มันได้เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ตลอดไปถึงสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้น ทำเสมือนว่ามันเป็นเรื่องที่ได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ และในข้อสุดท้ายในข้อที่สิบ ทำใจยอมรับความล้มเหลวให้ได้ แต่อย่าได้ไปหลงยึดติด และไม่ว่าเราจะพูดถึงเรื่องความล้มเหลวในตนเองหรือจะเป็นความล้มเหลวของคนอื่น หากว่าเราลองมาคิดดูให้ดีแล้วนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับ นอกเสียจากจะเป็นการบั่นทอนกำลังใจของเราเท่านั้นทำให้เรารู้สึกไร้ค่ามากขึ้น เราก็จึงควรที่จะทำความเข้าใจและก็จะต้องยอมรับให้ได้ครับ ก็เพราะว่าความผิดพลาดนั้นมันก็คือเรื่องธรรมดาของมนุษย์ และสิ่งที่เราพอจะทำได้นั้นก็คือควรจะเก็บมันไว้ให้พอเป็นบทเรียน และก็ขอให้ก้าวต่อไปอย่างมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้มีความมั่นคงมีความเชื่อมั่นในคุณงามความดี เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปนะครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง หัดโง่บ้างก็ดีจะได้รู้จักตัวตนของใครบางคน ท่านผู้ฟังครับ ก็มีปรัชญาข้อหนึ่งที่ได้บอกเอาไว้ว่า ในชีวิตนี้เราควรที่จะหัดโง่ไว้บ้างก็ดีเหมือนกัน ปรัชญาดีๆที่ก็อยากจะให้ได้วิเคราะห์และก็ลงมือทำกันครับ ก็มีเรื่องราวของวินัยและมงคล ที่เขาได้เปิดบริษัทเล็กๆเหมือนกัน และในช่วงของวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง วินัยนั้นก็เป็นผู้ที่คำนวณเหตุการณ์ได้อย่างแม่นยำ รู้ว่าจะมีเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องปิดตัวลง และบริษัทของเขาเองก็คงจะไปไม่รอดแน่ๆ เขาก็จึงได้ตัดสินใจที่จะปิดกิจการและก็ปันเงินส่วนหนึ่งให้กับลูกน้องในบริษัทเพื่อที่จะเอาไปทำทุน ทว่าในส่วนของมงคลนั้น เขาก็ไม่ค่อยที่จะรู้ทิศทางของเศรษฐกิจ คนส่วนมากก็มองว่ามงคล ก็เป็นเจ้าของกิจการที่โง่ทึ่มเสียด้วยซ้ำไป และเมื่อมงคลได้ยินวินัยเล่าถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาก็จึงได้บอกกับวินัยไปว่า อนาคตมันก็เป็นเรื่องที่ยากจะคาดคะเน มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดก็เป็นได้ มงคลก็คิดว่าหากยังคงหางานให้ลูกน้องทำได้ในแต่ละวัน โอกาสก็ยังคงจะเป็นของเขาและลูกน้องในบริษัท และด้วยการตัดสินใจเช่นนี้ของมงคล ในท้ายที่สุดแล้ว บริษัทของมงคล ก็ยังคงดำเนินกิจการมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับ ว่ากันว่าเรื่องบางเรื่องนั้นไม่รู้มันก็ดีกว่ารู้ หูหนวกสงบกว่าหูดี วิเคราะห์เก่งไม่เท่ากับลงมือทำ และนี่ก็คือสิ่งที่เรามักจะพูดกันอยู่เสมอ ว่าการหัดทำตัวให้โง่บ้างมันก็ดีเหมือนกัน อันที่จริงแล้วนั้น ความสุขและความสงบ มันก็อาจจะซ่อนอยู่กับความโง่เซ่อก็อาจจะเป็นได้ครับ ก็เพราะว่าเมื่อไรที่เราคิดว่าเราฉลาดและก็รู้เท่าทันผู้คน ความสุขความสงบ มันก็จะอันตรธานหายไปจากชีวิตเราในทันทีครับ และก็มีอีกปรัชญาในข้อที่สอง เรื่องสายตาสั้นและสายตายาว ก็เป็นเรื่องราวของชายสองคนซึ่งก็เป็นเพื่อนรักกัน คนหนึ่งนั้นก็สายตายาว อีกคนหนึ่งก็สายตาสั้น ทั้งสองคนนั้นก็เกิดประสบอุบัติเหตุเรือพลิกคว่ำกลางทะเล ขณะที่ต่างคนก็ต่างกระเสือกกระสนพยุงตัวอยู่กลางทะเล จู่ๆคนที่สายตายาวก็เห็นเรือลำหนึ่งลอยอยู่ห่างไม่ไกลนัก และก็ดูเหมือนกับมันกำลังลอยมาทางพวกเขาด้วย ทว่าเพื่อนที่สายตาสั้นก็เห็นเช่นกันแต่ก็เห็นแบบพร่ามัว ทั้งสองคนก็ต่างพากันออกแรงว่ายน้ำอีกครั้ง ก็เพื่อที่จะไปให้ถึงเรือลำน้อยลำนั้น เมื่อว่ายต่อไปเรื่อยๆคนที่สายตายาวเขาก็หยุดว่าย ก็เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่านั่นไม่ใช่เรือแต่ก็เป็นเพียงแค่ขอนไม้ท่อนหนึ่งเท่านั้นเอง ทว่าคนที่สายตาสั้นเขาก็ไม่รู้ว่านั่นคือท่อนไม้ เขาก็ยังคงพยายามที่จะพาตัวเองให้ไปถึงเรือลำนั้นให้ได้ และเมื่อเขาว่ายไปถึงท่อนไม้ท่อนนั้น ก็พอดีกับที่เขาได้เห็นว่าชายฝั่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่เขาอยู่อีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองครับ สุดท้ายเพื่อนที่สายตายาวเขาก็ต้องมาจบชีวิตกลางทะเล ส่วนคนสายตาสั้นเขาก็รอดชีวิตในที่สุดครับ และปรัชญาสุดท้าย หูดีกับหูหนวก ก็เป็นเรื่องราวของหญิงสองคนที่ป่วยเป็นมะเร็ง ในวันที่ไปตรวจนั้น เธอทั้งสองก็นั่งรอผลอยู่ในห้องเดียวกัน คนที่หูดีก็ได้ยินทุกถ้อยคำที่คุณหมอกระซิบคุยกันในห้องข้างๆ เธอจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงหกเดือนเท่านั้น ส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็จะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงสามเดือนเท่านั้น คนที่หูหนวกนั้นก็ไม่ได้ยินสิ่งที่คุณหมอกระซิบคุยกัน และอย่าว่าแต่เพียงเสียงกระซิบเลย ก็ต่อให้พูดอยู่ตรงหน้าเธอ เธอก็ยังคงจะถามเสียงดังใส่หน้าอีกว่า ฮะ เธอพูดอะไรนะ พูดดังๆหน่อยสิ หลังจากนั้นหนึ่งเดือน หญิงที่หูดี เธอก็ได้เสียชีวิตลง ส่วนคนที่หูหนวกนั้น เธอก็ยังคงมีชีวิตต่อมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็ได้เลยมาเป็นปีที่สามแล้วครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง เมื่อถึงช่วงวัยหนึ่งของชีวิต เราก็จะรู้ว่าชีวิตมันมีทั้งขาวและดำ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับท่านใดที่รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตของเรานั้น ก็เจอแต่เรื่องราวที่มันแย่ๆ ก็ลองฟังสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ดูครับ แล้วตัวของเราก็อาจจะได้ค้นพบว่า ในความมืดมิดนั้นมีแสงสว่างรอเราอยู่เสมอ ซึ่งเราก็จะรู้ดีว่าเราเป็นสีอะไร เมื่อใช้ชีวิตผ่านมาถึงช่วงวัยหนึ่งแล้ว ก็จึงควรที่จะเลิกฟูมฟายกับคนที่ไม่เข้าใจในตัวของเรา เราควรที่จะหันหลังให้คำติฉินนินทาหรือการว่าร้าย เราจะใช้ชีวิตตามปกติธรรมดา และก็เลิกสนใจว่าใครจะมองเรายังไง คนที่ตัดสินเราจากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค จากคนที่ต้องการจะเหยียบให้เราจมดิน เราได้แต่ยิ้มจางๆให้กับพวกเขา เราจะไม่ป่าวประกาศความดีของตัวเราเอง หรือแม้แต่ป่าวประกาศความชั่วของคนอื่น และเราก็รู้ว่าเราเป็นใคร และกำลังทำอะไร เรารู้ว่าเราไม่ใช่สีขาว เช่นเดียวกับที่เรารู้ว่าเราไม่ใช่สีดำ กับคนที่พยายามที่จะทำให้เรากลายเป็นสีดำนั้น เราก็ได้แต่มองเขาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ก็เมื่อเขาต้องการที่จะนำเอาสีดำมาป้ายเรา อย่างไรสีดำมันก็ย่อมเปื้อนมือของเขาอยู่ดีครับ ซึ่งเราก็แก่เกินกว่าที่จะร้องหาพวก ความสันโดษนั้นก็คือกุญแจที่ล้ำค่าแห่งชีวิต ยิ่งน้อยคนมันก็ยิ่งน้อยความครับ เราเปิดประตูเดินเข้าบ้านด้วยความสงบ เราไม่อาฆาตใครอีก แต่ก็จะไม่ยอมถูกทำร้ายง่ายๆเหมือนที่ผ่านมา เราก็แค่ปิดประตูจากคนที่ทำให้เราเสียใจ ยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่กระจกเงาตรงหน้า และก็มีแต่ตัวของเราเองนี่แหละครับ ที่จะรู้ดีที่สุดว่าเราเป็นสีอะไร และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมรับฟังคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ